นะคะกับ Croissant เถียงนา เดี๋ยวเราไปชิมกันนะว่าอร่อยหรือเปล่า เขาบอกว่ากรอบนุ่มอร่อยร้านดังมาจากจังหวัดตากเลยค่ะ
จ้า
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ เราจะมารีวิว Croissant ร้านเถียงนา นี่ที่เขาว่ากันว่าอร่อยมาก เป็นร้านดังมาจากจังหวัดตากนะคะ
ฉันกิน
และเพิ่งมาเปิดที่กรุงเทพเมื่อ 2-3 วันนี้เอง คิวยาวสุดๆเลยค่ะ
กินไปแล้ว กินไปแล้วค่ะ
อร่อยไหมคะ <laughs> คิวยาวสุดๆเลยค่ะสำหรับร้านนี้
กินไม่ได้มาฉันก็กินเลย
เราไปต่อคิวกันจนได้มานะคะ เขาจำกัดต่อวันนะ ซื้อแค่คนละ 4 ชิ้นเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ความกรอบมันจะเป็นยังไง อันนี้เป็นรสเนยธรรมดานะเนยแท้นะคะ และอันนี้ก็เป็นรสนูเทลล่ากล้วย ส่วนอันนี้นะคะเป็นรสอัลมอนด์ค่ะ เรามาดูกันทีละชิ้นนะ
ฉันขอลองชิมช็อกโกแลตดู
เดี๋ยวซีทีละชิ้นนะคะ หั่นกันดูนะคะ โอ้ มันกรอบมากเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้ แล้วแม่ก็หั่นไม่สวยด้วยนะคะ
อันที่แม่หั่นไม่สวยฉันก็กิน
ไหนอ่ะลองชิมสิคะ เป็นไงคะ รสชาติเป็นไงบ้าง
เวลาแม่หั่นไม่สวยฉันก็กิน
หรอ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมาก
โอ้ อร่อยสมคำล่ำลือเลยใช่ไหมคะ นี่ดูนะคะ ข้างในของเขานะ โอ้โห แม่หั่นไม่สวยเลยค่ะ
อันยังกับซุปเปอร์แมน
นี่ความ Croissant ของร้านเถียงนานะคะ สมคำร่ำลือที่เราไปต่อคิวกันมาไหม คิวเขานี่หมดไวนะคะ วันแรกโซเอาเร็วมาก รสชาติเป็นไงบ้างคะลูก อร่อยมากไหมคะ มันเป็นยังไงคะ
ต้องชิมเลยค่ะแม่
เยี่ยมไหมคะ นี่นะกรอบๆยามเช้าทานคู่กับกาแฟนะ ฟินมากเลย เดี๋ยวมาดูชิ้นที่2กันนะ ชิ้นที่2นะคะ เป็นนูเทลล่ากล้วยค่ะ มีไส้กล้วยอยู่ด้านในนะคะ ดูความช็อกโกแลตสิคะ
ได้ไหนใส่กล้วยแล้วค่ะทะลุออกมาเลย
ใช่ ไส้กล้วยทะลุออกมาเลยค่ะ เป็นนูเทลล่าไส้กล้วยด้านในนะ ความแป้งกรอบของเขาขึ้นชื่อนะคะ เขาว่าใครไปจังหวัดตากสาขาแรกนี่ต้องแวะตลอด
มันอร่อยมากเลยนะน้อง
แล้วแม่ก็หั่นไม่สวยอีกตามเคยค่ะ
ไม่มีไหนรถจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เที่ยงแรก
ไปไหนลูก
นี่ความกล้วยค่ะ นี่นะคะ ความไส้กล้วยและความช็อกโกแลตนะคะ
ใจ
นี่นูเทลล่านะ
ของ
อันไหนลูกลองชิมนูเทลล่าไหมคะ
ทำไปทำไป
เป็นนูเทลล่ากล้วยนะคะ
คนคิวเตะ รีคน
รสชาตินุ่มเหมือนมัตตบะเลย
น้อย
อร่อยไหมคะ อือหือ นี่นะคะเป็นอัลมอนด์นะคะ ความกรอบก็ยังเหมือนเดิม
ได้มา
นี่ ความหั่นไม่สวยของเรายังคงมีตลอด
เค็มๆมันๆเหมือนเดิมเหมือน
นี่ด้านในคือฉ่ำเนยมากเลยนะคะ นี่ความอัลมอนด์นะคะ อันนี้เป็นอัลมอนด์นะคะ
ร้าย
เป็นไงบ้างคะ มีความฉ่ำเนยไหมคะ
มีความฉ่ำเนยหวาน
กรอบ
กรอบด้วย
ดีงามสุดๆค่ะกับอัลมอนด์ วันนี้เราไปกันแล้วนะคะ
ขอตัวลาไปกินก่อนนะคะบ๊ายบาย
อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมเลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะคะ
จุ๊บจุ๊บ
ใส่น้อย